2ส่วน1ลบ i คูณกับ1บวก i 1บวก i จริงใช้วิธีลัดก็ได้ใช่ปะใช้วิธีอะไรกันนะ
คูณเข้า ด้านบนด้านบน
Conjugate ปกติก่อน เดี๋ยว2 1 2แล้วก็ 2i แล้วก็1กำลัง2บวก1กำลัง2ได้2ถูกไหม ได้คำตอบเป็น
1บวก i
1บวก i อันนี้คือในส่วนของ ตัวนี้ งั้นเราจะเปลี่ยนใหม่ละกลายเป็น1บวก2ส่วนด้วย1บวกด้วย1บวก i ถูกต้องไหมลูก ต่อไปเราเคลียร์ตัวล่างกลายเป็น1บวก2ส่วน2บวก i นะคะ แล้วเราก็จะเคลียร์ตัวนี้โดยใช้อะไรดี conjugate เหมือนเดิมนะคะ2ส่วน2บวก i conjugate อะไร
2ลบ i
2ลบ i ส่วนด้วย2ลบ i กลายเป็น4ลบ 2i หาร2เป็น4บวก1ถูกไหม กลายเป็น4ส่วน5บวกลบ2ส่วน 5i ถูกต้องไหมลูก โอเค ตอนนี้ที่เรากำลังคิดอยู่ก็คือในส่วนของตัวนี้ นะเราไปทีละ step กลายเป็น1ที่บวกอยู่กับ4ส่วน5ลบ2ส่วน 5i ปรากฏว่าส่วนแบบนี้คือส่วนจริงกับส่วนจริงบวกกันได้ไหม เพราะว่าตัวข้างหน้าไม่ได้มี i แล้วเราไม่ได้เขียนเป็นพิกัดไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำเป็น5ส่วน5บวก4ส่วน5ลบ2ส่วน 5i นักเรียนก็ต้องรู้ว่าตัวนี้คือส่วนจริงนะคะที่เรากำลังคำนวณได้9ส่วน5ลบ2ส่วน 5i หรือจะตอบรวบก็ได้เป็น9ลบ 2i ส่วน5ถ้าออกสอบแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้อย่าให้เห็นนะว่าทำได้
โอ้โหแล้วจะออก
อย่าเพิ่งอะไร
อย่างนี้ออกถ้าออกอย่างนี้ทำไม่ได้
ตายห่าเลยอะออกแบบนี้
ไม่ตายห่าหรอก
แค่หาลง
ก็นี่ไงก็สอนละเอียดละเอียดอยู่เนี่ยนักเรียน ฮะอะไรนะ อัดคลิปแล้วค่ะ ข้อที่8เนาะ8อะไรวะเนี่ยโจทย์ เดี๋ยวจะบล็อก Dairy Queen และ Dairy Queen ส่งมาทุกเช้าเลยไลน์
เหมือนบาร์บีคอนอะ
บล็อกไปแล้วส่งอะไรนักหนา
เขาปิดเสียง
เดือนเกิดก็เหอะก็ไม่ได้ไปซื้อเหอะ อ่ะข้อที่รอก่อนไหมหรือไปต่อได้เลย
แป๊บนึงครับจดก่อนครับ
อยากให้ทำเองนะนี่
ไม่ทำมาแล้ว
จ๋า ข้อคุณธรรมต้องเข้าเขาเพิ่งบอก
โอ๊ยอีกแล้วอ่ะ Kru Toeyeh อย่าเพิ่งหนูไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งนะหนูขอจดก่อน
อ้าวข้อนี้ง่ายอยู่นะ ลองทำข้อ 8a สิเขาบอกว่าถ้า z คือจำนวนเชิงซ้อนตัวเนี้ยเนี่ยจงหาส่วนจริง นักเรียนก็ต้องเอาไปบวกกันก่อนใช่ไหมนะคะ ซึ่งก็คือ 1 ส่วน 1 บวก z แทน z ตัวเนี้ยด้วย 1 ส่วน 2 ลบ 3 ส่วน 2i บวกกันเสร็จก็ค่อยจัดรูป จัดรูปเสร็จก็ตอบเฉพาะที่เป็นส่วนจริงที่ไม่มี i ติดนะคะ โอเค
ส่วนจริงคือไม่มีไอติด
ใช่ ส่วนจริง
อาจารย์ค่ะนิกขำคนเดียวค่ะ
ขำอะไรอ่ะ เป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ
นั่นแหละค่ะน่ารำคาญมาก
ใครขำมานั่งใกล้ๆครู เออ
มันชอบเรียนคณิตเพิ่มมากค่ะ
<laughs> ชอบเรียนคณิตเพิ่มมา อ่ะ ใครเขาชอบเรียนคณิตเพิ่มมาก
ข้าว
ข้าวครับ
ข้าวเต็มตลอด
ได้เต็มตลอดเลยเทอมเนี้ยดูทรงแล้วอ่ะ
อันนี้หมวกใคร
อย่ากดดัน อย่ากดดันประธาน อะไรลูก
ของใคร
หมวกใครเอ่ย
ไม่รู้ เมาใครก็ไม่รู้
อ่ะ นักเรียนก็ต้องจัดการส่วนจริงกับส่วนจริงบวกกันเนาะนะคะ ทีนี้การที่เราจะตัดส่วนจินตภาพออกไปเลยเนี่ย พอดีว่าเดี๋ยวมันต้องคอนจูเกตจัดรูปใช่ไหม ใช่ไหม เพราะมันมีการหารอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดนะลูก กลายเป็น 1 ส่วนอะไร 1 เป็น 2 ส่วน 2 ใช่ไหม บวก 1 เป็น 3 ส่วน 2 ลบรูท3ส่วน 2i นะคะ คือจริงๆแล้วถ้าในส่วนของตรงนี้ ถ้านักเรียนเข้าใจเนี่ย นักเรียนอาจจะ
ข้ามไปเลย
เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อน มันคือ 1 ส่วน 3 ลบรูท 3i ส่วน 2 ใช่ไหม ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้เลยได้ไหม ได้ แต่ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนอาจจะค่อยๆทำไปก็ได้แต่ครูย้ายเลยได้ไหมล่ะ มันคือ1ที่หารอยู่กับ ก้อนส่วน2ถูกปะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกลายเป็น2ส่วนก้อนถูกไหมลูก2เลยมาคูณกับ1ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครูทำเป็น2ส่วน3ลบรูท 3i ทันไหมบรรทัดนี้
ได้
โอเค ทีนี้ต้องจัดรูปนิดนึงเพราะว่าตัวส่วนยังติด i อยู่เนาะก็ต้องใช้วิธีอะไรคะ
Kru Toeyeh
Conjugate
ใช้สูตรได้ไหม
ใช้สูตรก็ได้ใช้อะไรอยากใช้อะไรอ่ะ conjugate ก็ conjugate 2บวก root 3i มันก็จะเขียนเยอะนะถ้า conjugate กระจายกลายเป็น4บวก2 root 3ครูเขียนอะไรผิดไหมเนี่ยต้องเป็นเลข3เนาะใช่ปะ ครูเขียนผิด3บวก3บวก3 2ได้6ว้าย3 2 6แล้วก็2 root 3 i หารด้วย3
ไอ
3 9 root 3กำลัง2ได้3กลายเป็น
6 2 รูท 3 i
6ส่วน12บวก2 root 3 i ส่วน12พอเสร็จตรงนี้แล้วนักเรียนสามารถตอบแค่เฉพาะส่วนจริงได้ไหม
ได้
ส่วนจริง คือ1ส่วน2ถูกไหมคะคือตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนี่คือข้อที่8แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามเฉพาะส่วนจริง
ไล่ออกมา
ก็ตอบครบเลยก็ได้ก็จะเป็น1ส่วน2บวกรูท 3i ส่วน6เนาะหรือรูท3ส่วน 6i นี่คือข้อที่8ต่อไปข้อสุดท้าย
เรื่องผมคิดได้12ส่วน24
ฮะ ข้อไหน
ข้อ
ข้ออะไร
นี่ครับอาจารย์
ข้อ8เหรอ อ้าวใครพูดอะไร อ๋อถามกับพี่ต่อ
ไม่เอาแล้ว
ไปต่อข้อที่ 9เนาะ
ข้อต่อไปเลยค่ะอาจารย์
ข้อ8เสร็จไหมลูก
ปล่อยให้งงไป
ข้อ9ไปต่อนะ
เออใช่
ข้อที่9จงหาค่า z จาก z
ไม่
นักเรียนเรียก H หรือว่า H อะไรนะ H ใช่ไหม แล้วครูอ่ะครูสอนหลานเขียน A ถึง Z อะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะ H ไงเขียน H ฮะ อาจารย์พูดอะไร H ก็ตัวต่อไปก็ท่องสิ A B C D H ยูไม่รู้จัก รู้จักแต่ H เนี่ยขนาดเด็กรุ่นใหม่ทำไมมันยัง H อยู่วะกูว่าอ่ะ H เขาออกเสียง H บอกไม่รู้จักรู้จักแต่ H อ่ะโอเค ทีนี้เขาบอกว่า จงหาค่า z จากสมการนี้ ทีนี้มันคือการย้ายทุกอย่างออกไปจาก z ถูกไหมลูก ค่อยๆย้ายออกไป หลักการย้ายหรือแก้สมการก็คือเราจะต้องย้ายตัวที่ไม่ได้เกาะก้อนกันก่อน แล้วเอาไปบวกหรือลบ และค่อยๆตัวที่หารไปคูณ คุณข้าว ทำอะไรครับ
แม่ไม่
เออ แล้วทำก็ไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ฟัง ไม่ฟัง เออ คูณ4บวก 3i เก็บโทรศัพท์ทุกนางทุกท่าน ต้องให้พูดทุกต้นคาบเหรอเรื่องเก็บอะ1บวก 2i ตัวนี้นักเรียนก็เอาเปลี่ยนจากบวกมา ลบ จำเป็นต้องเปลี่ยนในนี้ด้วยไหม
เป
ถ้าเขียนเป็นลบนักเรียนถ้านักเรียนจะเปลี่ยนนะ
ไม่
นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็นรายตัวไปเลย เช่น เรารู้อยู่ว่าสถานะตัวนี้เป็นลบ นักเรียนเปลี่ยนมาเป็นบวก5ลบ i แบบนี้ได้ แต่ถ้านักเรียนเขียนว่าลบ นักเรียนต้องรู้ว่าข้างในไม่เปลี่ยน ถูกปะ เพราะเดี๋ยวมันกระจาย แบบไหนก็ได้แต่ปลายทางต้องถูกต้อง เข้าใจปะ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น z คูณ4บวก 3i จึงมีค่าเป็น
การลืมส่วน i
ยังครูยังไม่เอาไป ส่วน i ในอ่ะ
ส่วน i ฝั่งนั้น
อ๋อ เดี๋ยวครูจะย้ายไปคูณ อ่ะ เขียนก่อน เขียนก่อน
6 บวก i
เป็น 6 บวก i จะบอกเลยว่าที่ครูออกข้อสอบไปนักเรียนบางคนตั้งตัวนี้ถูก แต่เนี่ย อย่างตัวเนี้ยต้องเป็น i นักเรียนเขียน 3i ก็ผิดไปแล้ว
ไอกำลังสอง
นะคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ จำไม่ได้ อ่องๆไปแล้ว
ฮะสามไอไม่ได้เหรอคะ
จานข้ามปากกาแล้วคะแนนสองคะแนนนะ
สามไอไม่ได้เหรอ Kru Toeyeh
ย้าย i ไปคูณ ต้องกระจายคูณนะคะ
6i
Kru Toeyeh
บวก 2i
จ๋า
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรถูกแล้วมันต้องเป็นไอเดียวถูกแล้ว
กลายเป็น 6 บวก i คูณ i ใช่ไหม
ก็เป็น6ลบ1 6i ลบ1
ข้อนี้ง่ายนะ น่าออกมาก จริงไหม น่าออกกว่าเมื่อกี้ปะ
ออกไปคนเดียวเถอะ ถ้าเปลี่ยนตัวเลขหนูชอบมากเลยนะ
ลบ1บวก 6i จึงหารด้วย4บวก 3i ถูกต้องไหมลูก อ่ะ ใช้วิธีลัดมั่งดิ
หน้าตะแคงแกง
<laughs> อย่าเพิ่งบนคูณล่างก่อน กลายเป็นลบ4บวก18ยังไงต่อ บวก 24i
3i
ไม่ใช่ลบด้วยลบ3ต้องกลายเป็นบวกถูกไหมถูกไหมลูกทะแยงลงลบอะลูกทะแยงลงคือฝั่งนี้เนาะก็กลายเป็น หารด้วย
สวรรค์
ลืม i หารด้วยภพสวรรค์ก็คือ25 z จึงมีคำตอบเป็น 14 บวก 27i ส่วน 25 เลิศ เลิศกับครูป่ะ
มากเลยหนูชอบหารภพสวรรค์ที่สุด
<laughs> เอาโจทย์เพิ่มอีกไหม
ถ้าอาจารย์จะออกโจทย์นั้นเอามาให้หนูก่อน
ขอดูก่อนว่ามีความยากง่ายแค่ไหน
อยากกินชาเขียว
ฮะ
จารย์เตยแล้วรอบนี้มีแก้ไหมที่สอบไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ครูสอนจริงไหมเนี่ย
สอนเองอะยังไม่เห็นคะแนนนะดูก่อนว่าให้ทำอะไรยังไงมันอาจจะไม่ต้องซ่อมมาผ่านทั้งห้องก็ได้ปะ
อาจจะบวกหนึ่งบวกสองก็ได้เลขกลมๆมากตัวนิดนึงอ่ะไม่ได้บวกเป็น10สักหน่อย
บ่น
บวกสองเนี่ย นิดหน่อยก็ได้นิดหน่อยอ่ะ
กำลังดูเดี๋ยวขอดูโจทย์แป๊บนึงกำลังดูว่าเอาอะไรให้เพิ่มดี
ต้องไปเรียนคุณธรรมแต่อยากจะรู้คุณธรรมเขาจะพูดเรื่องอะไร
จารย์เตยจารย์เตย
เชก็ยกมือขออนุญาตพูดไหมล่ะ เก็บไว้ออกข้อสอบดีกว่า
ขออย่างอะไรก็ได้อย่าเป็นสวดมนต์เหมือนคราวที่แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรา โจทย์เรื่องนี้จริงๆแล้วเหมือนเรื่องที่เราสอบแต่ว่ามันล้ำกว่าตรงมันมีหลักการคูณกับการหารมาช่วยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเราทำเบสิกบวกลบแก้สมการหาค่า x y ไม่แม่น แล้วพอเพิ่มคูณหารเข้าไปนักเรียนจะหนักกว่าเดิมแน่นอนไม่ตายก็ฝึกให้มากกว่าเดิมไปหาโจทย์มาฝึกทำอ่ะ ต่อไปเราจะไปที่เรื่องของ inverse รู้จักไหม อ่ะเขียนแล้วเว้นไว้แบบครูก่อน inverse ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะการหา inverse เนี่ยโอ้ยเดี๋ยว stop